สวัสดีค่ะ วันนี้คิมจะมาบอกประโยชน์ของการแยกสีผ้าและวิธีง่ายๆสไตล์คิมกันนะคะ เริ่มต้นด้วยสีเขียวใช้เช็ดในห้องครัว จาน ชามที่สะอาดแล้ว และแยกไว้เช็ดสำหรับภาชนะโดยเฉพาะค่ะ สำหรับสีฟ้าใช้เช็ดอเนกประสงค์ เช่น โต๊ะ ตู้ ขอบทีวี โซฟา และจุดอื่นๆค่ะ ส่วนสีแดงใช้เช็ดคราบสกปรกในห้องน้ำหรือวัตถุอันตราย นี่ค่ะ ผ้าเช็ดอเนกประสงค์แบบจำแนกสี WypALL X80 Plus Color Code Wiper แยกสักนิดชีวิตจะไม่สะดุดค่ะ มาพร้อมกันถึง 3 เฉดสี ซึมซับดี แห้งเร็ว
เนื้อผ้ายืดหยุ่นสูงแม้ผ่านการซักถึง 30 ครั้ง
ด้วยนวัตกรรมจาก Kimberly Clark
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสินค้าอื่น ๆ จาก Kimberly Clark Professional ได้ที่